สวัสดีครับวันนี้ก็มาอยู่กับปาล์ม channel นะครับมาอยู่กับสล็อตPG เช่นเคยนะครับมาอยู่กับเกม สมบัติของภูจิ้วอะไรนี่เลยครับสักอย่างนี่เลยครับ ไปครับหมุนครับ สวยครับ16บาทครับ ไปต่อเลยครับ ยาวๆไปครับ สวยครับ40บาทครับ ไปครับ สวยครับ วันนี้มาที่ทุน1,000ครับไปครับ สวยครับเต็มหน้าครับ456บาทครับ แก้วครับ สวยครับ24บาทครับ สวยครับ1,152บาทครับโอ้โหแตกดีจัดครับโอ้โห76บาทครับ ไหลอีกไหมไม่ไหลครับ มันรวมยอดนะครับสวยครับ1,752บาทครับ ไปต่อเลยครับ ไปครับ ต่อเลยครับ มาดีอยู่ครับเกมนี้ ไปครับ สวยครับ72บาทครับ เวท40ครับ ไปต่อเลยครับ ไปต่อเลยครับ ไปครับ ยังไม่มาครับ ติดเกลือหรือเปล่า ไปครับ หมุนยาวๆไปครับ จะมาไหม ยังไม่มาอีกครับ ไปต่อครับ สวยครับแต่ไป48บาทครับ สวยครับอีก2บาทครับแถมครับของแถมครับ สวยครับ120ครับ สวยครับผม432บาทครับ สวยครับ32บาทครับ ไม่ไหลครับ634บาทครับ ไปต่อครับ ยังครับ งั้นก็ น่าจะจบแค่นี้แล้วนะครับ หมุนครั้งสุดท้ายแล้วพอเลยดีกว่าครับฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อให้ผมมีกำลังใจทำคลิปต่อไป